559,000 บาท 2.0E ปี 2018 เลขไมล์130,000 HONDA Accord 2.0E ปี 2018 เลขไมล์130,000ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทครับ มาฮะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เบนซินล้วนๆครับ มาครับ ดูห้องเครื่องเดิมๆ รถเพิ่งเดินทางเข้ามาโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทั้งคันนะฮะ นี่ฮะ สติกเกอร์เดิมโรงงานมอกตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิม ซีลกาวเดิม รถยังไม่ทันล้างทำอะไรสักอย่างฮะ นี่คือรถสภาพเดิมๆ ไปดูที่ไฟหน้าครับ เป็น LED ทั้งดวงนะครับ ไปดูที่ล้อแม็กครับ R17 เดิม จากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง 4 ล้อกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว LED ให้ประตู keyless card เปิดไปดูภายใน เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับพวงมาลัยมัลตินะครับ เลขไมล์130,000นะครับ มีจอให้นะฮะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Push Start กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบครับ มาต่อที่ด้านหลังครับ มีม่านบังแดดซ้ายขวานะครับ ม่านบังแดดหลังนี่ฮะกดปุ่มไฟฟ้านะครับ กันร้อนได้ช่องแอร์แยกซ้ายขวาพักแขนตรงกลาง มีให้ครบครับลำนี้ฮะมาต่อที่ด้านท้ายครับดูครับ นี่คือรถด้านท้ายมีกล้องมองถอยหลังเซ็นเซอร์ในตัวเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระครับ อาจจะมีคราบฝุ่นให้เห็นเล็กน้อยนะฮะ รถยังไม่ทันล้างเพิ่งเดินทางเข้ามา 559,000 บาท 2.0E ปี 2018 เลขไมล์130,000รับประกันหลังการขายให้อีก 2 ปี 20,000 โลแพนด้าสปีดศรีนครินทร์